พร้อมนะครับ พร้อมนะครับ สวัสดีครับพี่น้องสายล่าทุกท่านนะครับวันนี้ ภูมิใจนำเสนอสินค้าดีๆปืนดีๆอีกแล้วนะครับ นี่นะครับ วันนี้นะครับ เรามานำเสนอเจ้าตัวมือสอดคลาสสิกนะครับมือสอดคลาสสิกตัวนี้นะครับ เป็นไม้ประดู่เก่าเนื้อแดงๆทุกกระบอกเลย เนื้อแดงๆเลยนะครับทุกกระบอก ความคลาสสิกคือเราเคลือบ ด้านนะครับนี่คือสีเคลือบแล้วนะครับสีเคลือบด้านคือการสีที่โชว์ลายไม้นะครับได้สวยงามนะครับพบกับรางรางตัวนี้เป็นรางไม้พิเศษยังไงคือเป็นรางไม้เก่าเสาบ้านเก่านะครับตัวนี้นะครับ สีค่อนข้างจะแก่มากๆจะเป็นสีน้ำตาลเลย น้ำตาลแดงๆนะครับตัวพันท้ายจะสีแดงนะครับ ตัวพันท้ายจะสีแดงนะครับแบบนี้เลยนะครับ ความคลาสสิกลงตัวนะครับมาพร้อมกับไก ไกฝังรางนะครับตัวนี้จะทำให้ ลูกค้าหรือ อนักตกปลาที่สนใจนะครับในการเล็งเป้าได้ง่ายขึ้นเล็งเป้าได้ แนบกับรางขึ้นนะครับตัวนี้นะครับมาพร้อมกับปีกอลูมิเนียมอย่างดีเหมือนเดิมนะครับรองรับ roller ให้พร้อมนะครับตัวนี้ปีกยาวสี่สิบห้าเซนนะครับสี่สิบห้าเซนนะครับ ยึดน็อตสแตนเลสอย่างดีนะครับขาจับกระบอกก็ยังสวยงามเหมือนเดิมนะครับผมตัวนี้นะครับ รางตัวนี้จากที่นำเสนอไปเมื่อวานยี่สิบห้าไม่ใช่นะครับรางตัวนี้นะครับรางตัวนี้ความหนาของรางยี่สิบเก้ามิลลิเมตรนะครับ ยี่สิบเก้ามิลลิเมตรความสูงของรางอยู่ที่สามสิบมิลลิเมตรหรือสามเซน ความหนาคือ สองจุดเก้า เซนนะครับตัวนี้นะครับ น้ำหนักเบานะครับรูปทรงจะดูเรียบๆนะครับฝั่งนี้นะครับจะดูเรียบๆง่ายๆพร้อมตาโลโก้เรียบๆง่ายๆเหมือนไม่มีอะไร แต่พอมาฝั่งนี้ครับ ความอ่อนช้อยการจับการเข้ามือนะครับ มันเหมาะมันเหมาะผมอยากให้ลูกค้าได้ลองอยากให้ลูกค้าได้ลองสัมผัสปืนตัวนี้ของผมว่ามันจับกระชับมือขนาดไหนนะครับ พันท้ายความยาวของมันท้ายความอ่อนช้อยของงานกริปกริปตัวนี้นะครับเล็งง่ายมากนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาทดสอบความแม่นยำของเจ้าตัวนี้กันนะครับ มือสอด มือ มือสอดคลาสสิกงานระดับพรีเมียม ไปครับเราไปชมกันว่าวันนี้ผมจะ test กับเจ้านี้มีอะไรบ้างครับผมไป วิธีขึ้นยางนะครับก็ดันลูกลงไปแบบนี้ครับ ดันลูกลงไปขึ้น safe ให้พร้อมนะครับ และที่สำคัญเลยนะครับ ที่สำคัญนะครับ นี่นะครับอ้าออกนะครับจับสอดเข้าไปนะครับแบบนี้นะครับหลายๆท่านรู้แล้วนะครับแต่หลายๆท่านที่ว่าลองใหม่ อาจจะยังไม่รู้นะครับต้องแบบนี้เท่านั้นนะครับถ้าสายสายอยู่บนนี้เมื่อไหร่นะครับจะเกิดอันตรายทันทีนะครับผมตัวนี้นะจะเกิดอันตรายทันทีนะครับ คือสายจะต้องอยู่ในลักษณะ แนบกับปีกแบบนี้นะครับด้านในนะครับ ขึ้น safe ให้เรียบร้อยนะครับก่อนขึ้นยาง อ่ะ แป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่งพอดี เชือกเข้าอันนี้ อ่านี่นะครับบิดตรงนี้ให้เท่ากันนะครับบิดตรงนี้ให้เท่ากันนะครับก่อนยิงนะครับปลด safe ให้เรียบร้อยนะครับผม นี่นะครับพร้อมยิงนะครับ วันนี้เราจะยิงจากที่สูงลงไปบ้างนะครับลงไปที่ล่างเสมือนจริงเหมือนปลาอยู่ในที่ล่างเราอยู่บนต้นไม้นะครับพร้อมนะครับ เรียบเรียบร้อยครับไม่รอด ไปไปชมกันนะครับ ชมกัน ไปชมกันนะครับวันนี้ กี้ผมเล็งกลางขวดเลยนะครับ เมื่อกี้ผมเล็งกลางขวดเลยนะกับการยิงครั้งแรกนะครับ กับเป้านิ่งนะครับ ว่ายว่ายแบบนี้มันมือเลยนึกถึงปลา <laughs> มันสู้ มันสู้ เรามาดูนะครับว่าการยิงครั้งแรกนะครับ โอ้ใช้ได้ครับ ใช้ได้ครับเมื่อกี้ผมยิงกลางขวดนะครับ เล็งกลางขวดเลยนะครับ ก็ เข้า เข้าจุดนี้นะครับ ผมเล็งตรงนี้นะครับเข้าจุดนี้แต่ก็ถือว่าผ่านครับการยิงครั้งแรก ไม่เสียหายครับไม่เสียหลาย มาครับ ยิงครั้งต่อไปเราจะยิงอะไรกันต่อ ดีเดี๋ยว ไปลุย มาครับการยิงครั้งที่สองของเรากับเป้าเคลื่อนที่นะครับ เป้าเคลื่อนที่ วันนี้นะครับ เคลื่อนที่อีกแล้วโจทย์ยากอีกแล้วโจทย์ยากตลอดเลย พร้อมนะครับ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ ไม่รอดนะครับมาชมกันครับ มาชมกันนะครับ ร้อยครับ เรียบร้อยนะครับ เท่านี้เลยครับฉีกหมดเลยนะครับ ฉีกเลยนะ ฉีกหมดเลยนะครับ เข้าตรงนี้นะครับ ใช้ได้ ไป ไปต่อเป้าอื่นกัน ครับ ก็จากยิงเป้านิ่ง จากยิงเป้านิ่งที่สูงลงมาที่ต่ำเราก็ยิงไม่พลาดนะครับ ยิงเป้าเคลื่อนที่เราก็ยิงไม่พลาดทีนี้แหละ เป้าระยะไกล เรามาชมกันครับว่า ปืนผมจะยิงถูกไหมไป ตามมาว่าไกลแค่ไหน เฮ้ยเฮ้ย วันนี้ รอบที่สามเลยยิงเป้าจากระยะไกลนะครับ เคลื่อน ยิงจากที่สูงลงมาเราก็ยิงถูกแล้วนะครับยิงเป้าเคลื่อนที่เราก็ยิงถูกนะครับต่อไปนี้งานยาก เป้านิ่งแต่ระยะไกล นู่นเลยนะครับกองอยู่นู่นๆเลยนะ พร้อมครับผม yes เราไปชมกันครับ เราไปชมกันนะครับ โห <laughs> โอ้โห โคตรไกลอ่ะนี่นะครับ ไกลมากๆนี่นะครับผมเล็งช่วงบนนะครับเล็งเล็งช่วงนี้เพราะว่ามันระยะที่มันพุ่งมาโดนอ่ะมันมันมันจะต่ำผมเล็งช่วงนี้นะครับเข้านี่เลย โคตรแม่นอ่ะ โคตรแม่นสวยและแม่นมาก นะครับ ของเจ้าตัวนี้เลยนะครับไป ถ้าซื้อตัวนี้จะได้อะไรบ้างไปชมกัน เห็นประสิทธิภาพของเจ้าตัวมือสอดคลาสสิกของค่าย เอฟ เอฟ กันไทยแลนด์ไปแล้วนะครับทีนี้ อ่ะ ลูกค้าสนใจนะครับสั่งซื้อกันเข้ามาได้นะครับ อ่างานตัวนี้นะครับงานตัวนี้นะครับผมออกแบบมาให้สำหรับคนที่ถนัดขวา แล้วก็คนที่ถนัดซ้ายนะครับตัวนี้จะเป็นปืนที่ถนัดขวานะครับ ถนัดขวานะครับโลโก้สวยงามนะครับตัวนี้นะโลโก้สวยงามนะครับและสำหรับกระบอกนี้ เจ้ากระบอกนี้จะเป็นตัวจับซ้ายนะครับ จับซ้ายสวยๆเลยนะจับซ้ายตัวนี้นะครับเป็นจับซ้ายลูกค้าสามารถเลือกได้จับซ้ายหรือจับขวานะครับชุดนี้ผมขายในราคาเพียง สามพันห้าร้อย บาทนะครับ สามพันห้าร้อย บาท ท่านจะได้อะไรบ้างหนึ่งนี่นะครับกระบอกหนึ่งกระบอกนะครับที่เราแถมให้ ลูกดอกสองลูกนะครับลูกดอกสองลูกแล้วก็ยางสิบสี่เมลหนึ่ง หนึ่งคู่นะครับหนึ่งคู่นะครับ และพิเศษไปกว่านั้นคือ ผมแถมแว่นโพโลไลท์อย่างดีให้อีกหนึ่งอันนะครับตัวนี้เลยนะครับโพโลไลท์ตัวนี้เลยนะครับผมแถมให้นี่นะครับ สามพันห้าร้อย บาทท่านจะได้หมดนี้เลยนะครับพร้อมปืนตัวนี้งานสวยๆเนียนๆนะครับงานสวยๆเนียนๆเลยนะครับปีกรองรับ roller ให้เรียบร้อยแล้วนะครับตัวนี้ช่วงชักเจ็ดสิบนะครับทิ้งปลายสี่สิบนะครับทิ้งปลายไว้สี่สิบเซนนะครับความยาวรวมทั้งหมดตัวเนี้ย หนึ่งร้อยสี่สิบเซนนะครับรางหนึ่งร้อยสี่สิบเซนนะครับน้ำหนักเบานะครับเพราะว่าปืนเราค่อนข้างใส่ balance มาให้แล้วนะครับความยาวของรางทำให้พันท้ายการยิงเนี่ยเบา นะครับ สวยๆเนียนๆนะครับ สามพันห้าร้อย บาทยังไม่รวมค่าจัดส่งนะครับ ปืนดีปืนสวยต้อง เอฟ เอฟ กันไทยแลนด์สวัสดีครับ